สบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง กับช่องบ่าวพรพอกะเทิน หลังจากบ่าวพรบ่ได้เฮ็ดคลิปลง 2 วันพี่น้องเต็มๆ เนื่องจากคาเวียกคางานพี่น้อง บ่าวพรก็นี่พี่น้อง จับกุ้งแหละพี่น้อง คาเวียกหลาย เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้เพิ่นติดตามรับชมเนาะ ช่องบ่าวพร มื้อนี้มีโอกาสก็เลยว่าสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกคือเก่าแหละพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรมาสิพาพี่น้อง ลงไปหาจับกุ้งหลงพี่น้อง จับกุ้งหลง จับกุ้งเดือที่เขาจับไปมื้อวานนี้แหละพี่น้อง ว่าสิมีหลงเดือให้จับอยู่บ่พี่น้อง ไปพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย จักหน่อยสวยๆ มานี่ นกมันสิมากินก่อนพี่น้อง ไป บัดนี้พี่น้องลงลุยกันเลยบัดนี้พี่น้อง ส่วนนี้สิเป็นหลุมจับบ่าวพรดึงน้ำยังบ่ทันแห้งอยู่พี่น้อง ไป ย่างเลาะเบิ่งแถวนี้นี่แหละพี่น้อง เผื่อมีกุ้งหลงเหลืออยู่ โอ้ นี่เด้พี่น้อง นี่ จึ๊บ นี่ มันตายแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ยังอยู่พี่น้อง นี่ นี่ นี่ยังอยู่ จึ๊บ จึ๊บ โอ้ย ทันบ่ โอ้ ทันอยู่พี่น้อง แหน่ สดๆ พี่น้อง มันเหลือเขาลาก เขาลากกลางคืนพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ จึ๊บ แหน่ สองสามแต้มเลยพี่น้อง โอ้โห โห ตัวนี้ไต่ลงมาเลย ไต่ลงมาแล้ว นี่พี่น้อง ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้อง เหลือก็สิบ่หลายหรอกพี่น้อง เขาลากละเอียด นี่ สิเหลือ มันตายเลยพี่น้อง แต่เมื่อคืน นี่ ถ้าจับกลางเว็นนี่ก็สิบ่เหลือเลยพี่น้อง นี่ก็จับกลางคืนมันก็สิหลงเหลือแหน่ เหลือก็บ่เกินโล 2 โลหรอกพี่น้อง โอ้ อยู่ในหลุมกลาง อยู่แคมหลุมพี่น้อง กุ้งหลงพี่น้อง กุ้งหลงเหลือเขาจับ พอมีอยู่พี่น้อง คันปะไว้สวยๆ นี่ก็บ่ยั่งหรอกพี่น้อง นกมันลง นกหลายแถวบ่าวพรอยู่ นี่ โอ้ ตายหมดพี่น้อง ตายหมด มันบ่มีออกซิเจน กุ้งมันขาดออกซิเจน นะ กล้องก็สิสั่นแน่เด้อพี่น้อง โอ้ ทางแฮงหลาย ขึ้นมาตาย มันอยู่ในหลุมนี่แหละพี่น้อง เขาลากบ่หมด โอ้ ตัวนี้ยังเป็นอยู่ มาเด้อพี่น้อง จับกุ้งนำกันมื้อนี้ จับกุ้งนำบ่าวพรพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันนกพี่น้อง ต้องลุยก่อน มาทางนี้ มีอยู่บ่ อยู่หลุมหมดแล้วพี่น้อง หมด นี่ ไล่อยู่หม่องโลหนึ่งพี่น้อง มาทางนี้บัดนี้ จุ๊บ นี่ ตัวนี้ยังเป็นพี่น้อง ยังเป็น จุ๊บ โอ้ บ่ทัน นี่ นี่ นอนอยู่พี่น้อง มันนอน มันนอน โอ้ย บ่ทันซ้ำ ปั๊บ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อย นี่ นี่พี่น้อง จะพ้ออีกแล้ว ปั๊บ กุ้งบ่าวพรเลี้ยงชุดนี้บ่อยากใหญ่ปานใดพี่น้อง หน้า 45 โตโลพี่น้อง โอ้ มันอยู่ในนี่ ครับ โอ้ ตัวเป็นๆ ยังหลงเหลืออยู่ นี่ พอได้แช่น้ำปลาอยู่เนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่แหละกุ้งถ้าน้ำแห้งเนี่ยมันสิดีดขึ้นมาตายพี่น้อง ตายหมด อยู่ในน้ำมันบ่อยู่ มันบ่มีออกแล้วมันดีดขึ้นมา ดีดขึ้นโคกหมด พี่น้อง บัดนี้บ่าวพรก็จับขึ้นมาแล้วหมดแล้วพี่น้อง นี่ ก็สิได้อยู่ประมาณ 2 โลพี่น้อง นี่ กุ้งหลง ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ละบ่อก็ ถ้าเขาจับกลางเว็นแฮ่งบ่มีพอดี นี่เขาจับกลางคืนพี่น้อง พ่อเขาก็ยังอยู่ มื้อแลงจับอีกพี่น้อง บ่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามากดติดตามเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็บ่าวพรก็ขอฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ ช่องบ่าวพรพอกะเทิน